สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเราขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่งเอาพลังงานบวกมาให้อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นราศีปิดท้ายของเซตนี้คือราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พิจิกนะคะ ถึงคิวของพิจิกแล้วในที่สุดถึงสักที <laughs> พิจิกบอกว่าถึงสักทีเพราะว่าเริ่มที่เริ่มที่ธนูนะคะ ก็พิจิกก็จะเป็นปิดท้าย ทีนี้มาดูกันว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้างคลิปนี้ไข่ทำเป็นพลังงาน random เป็น forecast ในช่วงที่เป็นธันวานะคะ บางคนพลังงานตรงนี้อาจจะเกิดขึ้นบวกลบบวกลบจากเดือนธันวาตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน บางคนเนี่ยบางคลิปเนี่ยมีผลหน้าไพ่กับคุณอยู่ในช่วง สาม เดือน หก เดือนก็ได้อะไรแบบนี้ มาดูเพื่อมารับพลังงานบวก มาดูเพื่อมารับ energy ดีๆ แล้วก็มาดูเพื่อเป็น guideline หรือว่ามาดูเพื่อความบันเทิงก็ได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าทุกคลิปเป็น random เพราะฉะนั้นเปิดใจให้กว้าง ถ้าใครที่ต้องการดูส่วนตัว ทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ เพราะพลังงานเหล่านั้นเป็นของคุณ พลังงานเหล่านี้ไม่ใช่ของคุณทั้งหมด พลังงานที่เป็นของคุณจะเป็นการดูส่วนตัวนะคะ ทีนี้ถ้าใครสนใจก็แจ้งได้ ตอนนี้คือไข่ปิดคิวที่เป็นเดือนธันวาไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่สิ้นเดือนพฤศจิกา เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ คิวตอนนี้จะเข้ามกราเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค มาดูกันว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานของราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พิจิกในคลิปความรักนี้ ความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกนะคะ ในช่วงที่เป็นเดือนธันวาคม ความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกในช่วงเดือนธันวาคม มาดูซิว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมพลังงานความรักเป็นอย่างไรบ้างขอดูไพ่ด้วยค่ะ โอ้ว้าว ว้าว พลังงานไพ่นางฟ้าสวยมาก เป็นคลิปไพ่นางฟ้าที่ปิดท้ายที่สวยมาก มีไพ่ engagement ค่ะ เป็นไพ่ engagement Your love life is sending a higher level of commitment แล้วก็พลังงานในกองไพ่ เห็นไหม engagement และ true love ว้าว This is the romance of a lifetime ไข่บอกเลยว่าตรงนี้ถ้าใครที่เป็นพิจิกที่คุณมีคู่และเจอกันแล้วเนี่ย พลังงานคนเหล่านี้คือคนที่เป็นรักแท้ของคุณได้เลยนะคะ อืม ในช่วงแบบนี้นะ ในช่วงไม่ใกล้ไม่ไกลธันวาหรือเป็นช่วงธันวา พลังงานเหล่านี้มีคนที่สามารถที่จะเจอรักแท้ได้ค่ะ แล้วเป็นความรักที่พัฒนากันได้แบบเป็นคู่ชีวิตหรือเป็นคู่ที่ใช่ได้ พลังงานสวยมากเลยอะถ้าใครที่เจอแล้วขอแสดงความยินดีด้วย แต่ถ้าใครที่คุณรอพลังงานอยู่ ถ้าใครบางคนที่เป็นพิจิกที่รู้สึกว่าความรักยังแบบไม่โอเคเลยค่ะหมอไข่อย่างรุ่นๆดอนๆพลังงานตรงนี้มีพลังงานบวกมาให้คุณที่คุณจะสามารถเจอแบบนี้ได้ในอนาคตค่ะ พลังงานสวยมาก โอ้ย ไม่ไม่เสียเวลา เพราะพลังงานคือมันไม่ต้องอะไรมากเลยมันไม่ต้องอะไรมากมายอะ่ะ มันเป็นพลังงานสวยมากๆ ก็คือตรงตัวตามหน้าไพ่เลยนะคะ โอ้ว้าว ถ้าใครเจอรักแล้วหรือมีรักแล้วที่คบกันดี หรือเป็นคู่กันที่พัฒนาไปได้ในในทางที่ดี นะคะ เป็นคู่ที่รู้สึกว่าเออมันมันใช่อ่ะ คือถ้าคนที่เป็นคู่กันแล้วมันเป็นคนที่ใช่อ่ะ มันจะคุณจะรู้สึกได้เลย คือหมายถึงคุณทั้งคู่จะรู้สึกได้เลยทันทีอะค่ะ อืม นะ พลังงานตรงนี้มาดูภาพรวมมาดูไพ่รวมกันหน่อยสองพลังงานไพ่รวมนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พิจิก ในช่วงเดือนธันวาคมความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกพลังงานเป็นอย่างไรบ้างมาดูซิ อือฮึ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิก อือฮึ ความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิก ความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกนะคะมาดูกัน ในช่วงเดือนธันวา เป็นอย่างไรบ้างชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พิจิก ความรักของพิจิก อือฮึ โอเค โอเคค่ะพลังงานตรงนี้มาดูกันพลังงานไพ่ตรงนี้ที่ออกมาในวันนี้นะคะ พลังงานตรงนี้มีทั้งไพ่คนโสดมีทั้งคนที่มีอุปสรรคในความรักหรือการรู้สึก พลังงานความรักทำให้คุณรู้สึกแบกอะไรหลายๆอย่างหรือว่ามีพลังของการที่บางคนเนี่ยพยายามเหมือนคล้ายๆกับ healing ตัวเองและผลักดันตัวเองไปในแบบสู่จุดที่ดีรักรักที่ไม่ดีคุณพยายามที่จะเหมือนคล้ายๆกับ ทิ้งมันไว้ข้างหลังหรือเรื่องราวที่มันไม่ดีทิ้งมันไว้ข้างหลังบางคนเนี่ยคนที่เป็นรักแท้ต่อกันเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานของคนเก่าๆที่มีความวนเวียนได้ นะคะบางคนนะเพราะว่าพลังงานตรงนี้มีสองเหรียญ สองเหรียญบางคนตรงนี้อาจจะมีพลังงานความรักที่มีความวนเวียนอะไรบางอย่างบางคนที่มีความที่ว่าเหมือน คุณกับเขา มีพลังงานที่ไม่ได้ตัดกันไม่ได้ตัดกันขาดแบบนั้นซะทีเดียวเพราะมันเป็นไพ่พลังงานของ infinity ที่มีการไหลกลับได้หรือมีการวนเวียนได้ตรงนี้ แต่อีกนัยหนึ่งหมายถึงความรักของบางคนตรงนี้ที่เป็นคู่รักกันที่ดีของพิจิกมันคือความรักที่บางคนสามารถมีจุดที่ถ้าลงตัวหรือพอดีกันสามารถหาจุดที่ balance กันได้ balance ซึ่งกันและกันได้เหมือนคล้ายๆกับเป็นพลังงานคู่ที่พอดีเหมาะกันแล้ว balance กันได้พลังงานตรงนี้มีพลังของคนโสดพิจิกบางคนตรงนี้ทำงานทำเงินใช้ชีวิตโสดๆและรอความรักนะคะ รอความรักบางคนอาจจะมีงานหรือมีอะไรที่ต้องทำเยอะแยะนู่นนี่นั่นหรือบางคนอาจจะมีพลังงานในเรื่องของความรักที่แบบว่ามีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าความรักมันทำให้คุณรู้สึกล้ามันทำให้คุณรู้สึกแบบ เหมือนมีภาระอะไรบางอย่างในเรื่องของความรู้สึกที่มันหนัก มันรู้สึกถึงการมีอุปสรรคหรืออะไรก็ตามแต่ตรงนี้ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆเป็นไปตาม step เพราะว่าตรงนี้คือจริงๆแล้วพลังงานตรงนี้มีไพ่เหรียญที่โอเค ไพ่เหรียญตรงนี้บางคนตรงนี้เกี่ยวข้องกับราศีที่เป็นธาตุดินธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟได้ ธาตุดินได้แก่กันย์พฤษภมังกรธาตุลมได้แก่ กลุ่มราศีที่เป็นเมถุนตุลกุม แล้วก็ธาตุ ธาตุที่เป็นธาตุไฟก็คือเมษสิงห์ธนูนะคะ บางคนตรงนี้มีพลังงานที่ความรักที่พอดีกันเนี่ย มีความรักที่มันเป็นความให้และรับแบบที่พอดีกันเลยแหละ มันจะมีคู่ที่พอดีกันตรงนี้มากๆ แต่ตรงนี้ถ้าคู่ไหนที่ยังขาดอยู่ตรงนี้ ขอให้หาจุด balance กันให้ได้ ขอให้พยายามหาจุด balance กันให้ได้ เพราะถ้าเป็นคู่บางคู่ที่มีความรักที่ไม่โอเคของพิจิกเนี่ย มันจะมีบางอย่างที่มันเหมือนคล้ายๆกับขาดบางอย่างที่เป็นพลังงานที่บางคนให้กับอีกคนนึงมากเกินไป นะคะ พลังงานตรงนี้มีหกดาบ บางคนตรงนี้เป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าเป็นพิจิกที่เหมือนคล้ายๆกับอะไรที่ไม่ดี ฉันจะทิ้งไว้ข้างหลังแล้ว แล้วก็มองไปสู่ข้างหน้า ผลักตัวเองไปสู่จุดข้างหน้า เส้นทางข้างหน้า รักใหม่ข้างหน้าอะไรแบบเนี้ย เรื่องราวใหม่ๆ บางคนตรงนี้รักอาจจะเป็นเรื่องราวใหม่ๆกับคนเก่าได้ หรือบางคนอาจจะเป็นพลังงานของคนใหม่ก็ได้ แต่ตรงนี้พลังงานมันมีพลังงานของ energy ที่แบบเป็น infinity ที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเก่าๆ ตรงนี้แฝงอยู่เช่นเดียวกันนะคะ พลังงานตรงนี้อย่างที่บอก อุปสรรคเอ่ยภาระหรืออะไรรู้สึกที่แบบแบกรับหรืออะไรก็ตามแต่ตรงนี้ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆผ่านมันไป ค่อยๆผ่านมันไปให้ได้ไปแต่ไปแต่ละช่วงแต่ละ step อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้กับปีเก่า อะไรที่มันไม่โอเค โละไว้แล้วผลักดันตัวเองไปสู่สิ่งใหม่ๆ จุดใหม่ๆ ทางใหม่ๆ energy ใหม่ๆ energy ใหม่ๆ หรือทางใหม่ๆตรงนี้ บางคนอย่างที่บอกเลย มันอาจจะเป็นเรื่องใหม่ๆกับใคร บางคนที่มีการวนเวียนกลับเข้ามากับคุณได้ที่แบบว่ามันสามารถที่จะ balance กันได้อีก คนบางคนตรงนี้ถ้าเป็นคู่กันจริงๆ ไม่ว่าจะมีการกลับไปมากี่ครั้ง ถ้ามันยัง balance กันได้ หรือมันมีการที่ว่าตัดกันไม่ขาดเลย นั่นคือเหล่านั้นคือเป็นคู่กันจริงๆได้ เพราะมันมีพลังงานที่เขาเรียกว่าบางคนอาจจะเป็นคู่กันที่แบบเป็นคู่กันจริงๆที่เป็นลักษณะของคู่ที่มี karma แฝงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ตรงนี้พลังงานตรงนี้มี strength พลังงานตรงนี้เกี่ยวข้องกับราศีสิงห์ได้ บางคนเกี่ยวกับสิงห์โดยตรงนะคะ พิจิกเป็นธาตุน้ำกับธาตุไฟ อีกในหนึ่งตรงนี้บางคนน่ะ พิจิกบางท่านอาจจะดีลกับความรักหรือดีลกับคนรักที่แบบว่า ถ้าเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็จะเป็นพลังงานที่แบบ เป็นเป็นเป็นอุปสรรคปัญหากับคุณน่ะ หรือเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าเป็นความรักที่ยาก หรือเป็นพลังงานที่คุณจะต้องดิวกับความรักที่รู้สึกว่าเหนื่อย แต่สุดท้ายแล้วบางทีมันก็มีพลังงานที่ตัดขาดกันได้ยากกับใครบางคนตรงนี้เหมือนกัน เพราะมันมีพลังงาน infinity สองเหรียญเป็น infinity แล้วก็พลังงาน strength ที่เป็น infinity ด้วย แล้วก็ตรงนี้พิจิกตรงนี้บอกเลย พิจิกตรงเนี้ยหลายๆคนตรงเนี้ยที่มีไพ่พลังงานลิงก์กับ energy เนี้ยจะต้องอดทนและ strong ในความรักมากๆเลยค่ะ หรือ strong กับสถานการณ์ในชีวิตรักของคุณมากๆ ทีนี้ไพ่ตรงนี้มีไพ่เด็กถือเหรียญบางคนเกี่ยวข้องกับธาตุดินได้ กันย์พฤษภมังกร นะคะ หรืออาจจะเป็นรักต่างวัยได้ ตรงนี้สำหรับบางท่าน แล้วก็ตรงนี้อย่างที่บอกไพ่ของคุณมีสิบไม้เท้าแล้วก็มีสิบดาบในชาร์ตพลังงานตรงนี้อะไรที่มันไม่ดีหรืออุปสรรค ตัดมันไปผ่านมันไปโละมันไปกับทิ้งกับกับปีเก่าๆค่ะ ทิ้งสิ่งไม่ดี ทิ้งอุปสรรค ทิ้งพลังงานไม่ดี ทิ้งพลังงาน energy ต่างๆ หรือรักที่มันไม่ดี ทิ้งมันไว้ ทิ้งมันไว้ข้างหลัง แล้วเดินไปข้างหน้า คนเหล่านั้นเนี่ยคือไม่มีใครที่ไม่มีใครที่แย่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครที่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ามันเป็นจังหวะที่มันใช่ คนหลาย ๆ อย่างตรงนั้นที่เป็นคู่แท้จะมีการกลับมาหากันเองนะคะนี้มันมีใครบางคนตรงนี้ที่เป็นชาวพิจิกเนี่ยอาจจะดูสถานการณ์ในความรักอยู่ว่าสามารถที่จะพัฒนาหรือไปยังไงได้บ้าง
เพราะตรง
บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับใครที่เหมือนรู้จักหรือดูกันมาสักพักนึงแล้วก็ได้สำหรับบางคนนะ อืมนะคะ ตรงนี้ก็พยายามที่จะมี energy ที่เขาเรียกว่า balance กันให้ได้ แล้วก็มองไปสู่จุดที่เป็นพลังงานที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆกับคนที่มีความรักกันที่แบบสามารถจริงจังได้ คือคนที่จริงใจหรือจริงจังกับเรา เขากับเราจะต้องมีพลังงานที่มองไปข้างหน้าร่วมกันจริงๆอ่ะ ต้องมองหรือหรือหรือมีการวางแผนอะไรบางอย่าง หรือมองบางอย่างจริงจัง ที่แบบว่าไม่ได้กะว่าคบแบบที่มาหลอกเราหรือมาเล่นๆอะไรแบบนี้ แต่บางคนอาจจะเจอแบบนี้ได้ไพ่พลังงานลักษณะนี้เลยขึ้น แล้วไพ่พลังงานนี้ก็ขึ้นด้วยนะคะ สามดาบ พลังงานพวกนี้มีพิจิกที่มีความอกหักเสียใจ fail ในความรักหรือบางคนมี third party หรือว่ามีมีพลังงานที่มีใครที่มาหลอกเรามาทำให้เราเสียใจมันมีแบบนี้ได้ หรือบางคนพิจิกอาจจะไปทำพลังงานตรงนี้กับใครคนอื่นก็ได้เช่นเดียวกัน ใครจะบอกว่าตรงนี้พยายามโละพลังงานเหล่านี้ทิ้งไว้ในปีเก่าค่ะ เพราะบางคนตรงนี้เนี่ยถ้าหากมีคู่กันที่ดีอะหรือพลังงานความรักของบางคนที่ลิงก์กันกับไพ่พลังงานนางฟ้าตรงนี้ มีใครบางคนตรงนี้ที่สามารถที่จะมีความรักที่ได้เจอรักรักที่ดีได้ในอนาคตนะคะ บอกเลย ถ้าบางคนที่เป็นคู่กันที่ดีแล้วกำลังมองบางอย่างอยู่ มองในเรื่องของการพัฒนา commitment มันสามารถพัฒนาไปในทางที่ดีได้เช่นเดียวกัน บางคนที่ตัดขาดกันได้ยากหรือมีการวนเวียน บางคนอาจจะเป็นรักที่มีพลังงาน energy true love อยู่ตรงนี้ก็ได้ที่เป็น this lifetime นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีบางคู่ที่มีพลังงานที่ว่ามี energy negative หรือ karma แฝงอย่างที่บอกนะคะ ทีนี้มาดูพลังงานของ Energy Angel Answer กันว่า Angel Answer มีพลังงานอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ Angel Angel Answer มีพลังงานอะไรความรักตรงนี้ให้กับคุณบ้างอยู่ตรงนี้ มาดูกันสิ โอเค พลังงานตรงนี้ไพ่ตรงนี้แบบสวิตช์ขึ้นมา อย่างที่บอกเลย พลังงานตรงนี้ต้องการให้พิจิกได้รู้ว่า Abundance มันคือความอุดมสมบูรณ์ในความรัก มันมันคือความลงตัวในความรัก และไพ่ต้องการมาบอกว่า ดูนะ the situation will improve และ abundance เพราะฉะนั้นสถานการณ์ในความรักตรงนี้ของพิจิก ใครที่ดีอยู่แล้ว มันจะค่อยๆดีขึ้นไปตาม step สถานการณ์ทุกอย่างจะมีการ improve ค่ะ เหมือนคล้ายๆกับ higher level commitment น่ะ improve กับ higher level มันก็คือการ up level upgrade ในเรื่องของ commitment และความรัก การพัฒนาต่อยอดไป abundance abundance เหมือนกันคือความอุดมสมบูรณ์ ถ้าเป็นพลังงานความอุดมสมบูรณ์ มันไม่มีทางที่จะมีความที่เป็นพลังงานแย่อยู่แล้วคำว่าอุดมสมบูรณ์มีแต่พลังงานบวกและพลังงานที่ดีทั้งนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว นี่คือพลังงานของคุณโดยตรง แต่ถ้าใครที่เป็นพิจิกที่ว่าคุณแบบเจออะไรที่ยังไม่ดีอยู่ ผ่านทุกอย่างที่มันแย่ๆสิบดาบสามดาบสิบไม้เท้าอะไรก็ตามแต่ สิ่งเหล่านี้ทุกอย่างสถานการณ์จะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ในอนาคตและบางคนมีเกณฑ์เจอรักแท้ด้วย หลังจากที่ทุกอย่างที่คลี่คลายและทุกอย่างที่เป็นจังหวะที่ใช่ของคุณเข้ามานะคะ มาดู Love Oracle กัน ขอ Love Oracle ปิดท้ายในคลิปนี้ของชาวพิจิกนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกลัคนาพิจิก ดาวจันทร์ดาวศุกร์พิจิก ความรักของชาวพิจิกในช่วงธันวาเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะคะ โอเค มาดูกัน นั่นแหละ อย่างที่บอกเลย พลังงานตรงนี้ต้องการให้พลังงานบวกและ guideline กับพิจิกตรงตรงที่ว่าพลังงานตรงนี้มีไพ่บางไพ่ตรงกับคุณ โดยเฉพาะไพ่หนักๆนะ ไข่มันเน้นให้กับคนที่ไพ่หนักๆเลย เพราะว่าคนที่มีความรักสถานการณ์ที่ดีอยู่แล้วอ่ะ คุณคุณอาจจะไม่ต้องการกำลังใจอะไรมากมายในบางช่วงเพราะมันดีอยู่แล้ว แต่ถ้าคนที่เป็นพิจิกที่แบบคุณไม่โอเคเลย ไข่จะให้พลังงานนี้ค่ะ พลังงานบวกตรงนี้ บางครั้งบางคนเป็นพิจิกที่ต้องกอดตัวเองหรือรักตัวเอง แล้วก็เป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงที่บางคนคุณจะต้อง spend time ที่เป็นพลังงาน alone time alone แล้วได้โฟกัสบางอย่างกับตัวเอง ได้ plan บางอย่างกับตัวเอง แล้วได้มอบอะไรบางอย่างสิ่งดีๆ ให้กับตัวเองมาก่อน ก่อนที่คุณจะได้สามารถ take action หรือมีstep ใหม่ๆ ต่อไปในความรักอีกครั้งหนึ่งได้ It is important right now to take a step back and spend time alone instead of placing your focus on another. Now is the time to give to yourself. คือบางคนตรงนี้ไพ่นี้ตรงกับ energy นี้ก็คือพิจิกที่โสด หรือพิจิกที่เขาเรียกว่าความรักของคุณไม่สามารถที่จะทุ่มเทหรือให้คนอื่นได้มากกว่านี้แล้ว เพราะคุณจะต้องมีรักให้กับตัวเองแล้ว หรือมีความรักที่ต้องเยียวยาหรือกอดตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันไม่ผิดนะที่มันจะมีช่วงเวลาบางช่วงที่เราจะเหมือนคล้ายๆกับมีมีการ take step Backward มีการ take step บางอย่างที่เราอะให้กับตัวเองมากขึ้นนะ เราโฟกัสตัวเองมากแล้วนะ เราไม่ได้มีเวลาว่างมานั่งโฟกัสให้คนอื่นหรือรักคนอื่นมากกว่าตัวเองอะไรแบบเนี้ย มันมีพลังงานแบบนี้แฝงกับ energy คนโสดหรือ energy ของคนที่เจอรักแย่ๆของพิจิกนะคะ มันไม่ผิดค่ะ เพราะบางช่วงบางครั้งมันเป็นช่วงที่ดีที่คุณจะได้ give ให้กับตัวเอง give to yourself พลังงานนี้มีพลังงานมาบอกเป็นเรื่องของ inner peace ให้กับพิจิก Acceptance is the key to inner peace. At times we must accept things as they are. There is no point trying to change that which is beyond our control. อย่างที่บอกเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการยอมรับและอยู่กับปัจจุบัน แล้วคุณจะได้พบกับทางออกบางอย่างที่เป็นความสุขภายในใจ ความสงบบางอย่าง At time this moment ในช่วงเวลาต่างๆ ตรงนี้ ขอให้คุณเขาเรียกว่ามีพลังงานที่ไพ่ต้องการจะบอกว่า บางครั้งน่ะเราจะต้องยอมรับกับสิ่งต่างๆ ที่มันเป็นนะ โดยเฉพาะใน energy ปัจจุบัน การยอมรับ acceptance accept things ในพลังงานเหล่านี้ เพราะฉะนั้นคือไพ่ต้องการจะมาบอกอีกอย่างหนึ่งด้วยคือเป็นพลังงานเดียวกันคือ มันไม่มีเหตุผลหรือมันไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะพยายามเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลาที่เราทำอะไรไม่ได้มาก หรือช่วงเวลาที่มันเหนือการควบคุมของเรา พลังงานตรงนี้มีพลังงานของการที่ว่ามี energy ที่แบบว่ามีบางสิ่งที่ beyond our control นะคะอย่างที่บอกเลยตรงนี้อะไรก็ตามแต่มันจะมีสถานการณ์ที่ไปในทางที่ดีหรือ improve ได้ แต่ถ้ามันมีพลังงานที่อย่างที่ไข่บอก ถ้ามันเป็นพลังงานที่มากเกินไป พยายามมากเกินไป แล้วมันเป็น timing ที่ไม่ใช่ คุณจะรู้สึกเหนื่อยเปล่า เพราะมันเหนือการควบคุมของคุณนั่นเองนะคะ มันไม่ผิดที่บางคนพิจิกตรงนี้จะมีช่วงที่คุณจะต้องได้ alone บ้าง ค้นหาตัวเองบ้าง เพราะหลังจากนี้คนตรงนี้จะได้เจอรักแท้ที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์และเป็นไปในทางที่ดีได้ เอากำลังใจเอาพลังงานบวกมาให้กับชาวพิจิกแล้ว ขอให้ทุกคนมีพลังงานบวกอยู่ในใจเสมอ อะไรที่ไม่ดีลบๆ พยายามตัดออกไปค่ะ ใครจะบอกว่าบางครั้งมันยาก แต่แต่เมื่อคุณผ่านตรงนี้ไปได้ ตัดมันไปได้และยอมรับไปอยู่กับปัจจุบัน คุณจะรู้สึกเลยว่าคุณจะเบามากขึ้นและมีความสุขมากขึ้น และพลังงานตรงนั้นน่ะ เมื่อคุณมีออร่าตรงนี้ปุ๊บอะสิ่งดีๆ มันจะค่อยๆถาโถมเข้ามา เพราะไข่ทำแบบนี้กับชีวิตตัวเองนะคะ และมันพิสูจน์มาแล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือขอให้ทุกคนเอา guideline ไปใช้ได้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลย ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ และไข่จะเอาพลังงานบวกคลิปอื่นๆมาให้อีกหลังจากเซตนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยนะคะ กดพูดคุยกับไข่ได้ ไข่มาอ่านและคอมเมนต์ตลอด ตอบตลอดนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ ทุกคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ไข่มากๆ เพราะว่ามันเป็นกำลังใจที่ว่าอย่างน้อยเรารู้ว่ามีคนแบบติดตามเรา อย่างน้อยมีมีคนที่แบบมีพลังงานบวกกับเราตรงนี้ มันเป็นกำลังใจให้ไข่ทำคลิปในแต่ละวันมากๆ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ เราทุกคนมากๆ เดี๋ยวจะเอาพลังงานบวกมาให้อีก วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โชคดีนะคะ